ผู้สุคน สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้พอลลี่ก็อยู่ที่ Corroboree Rocks นะคะ Conservation มีอายุราวๆประมาณ 800 ล้านปีแล้วนะคะ เป็นหินที่คน Aboriginal people เนี่ยเขาเป็นจุดรวม เหมือนกับถ้าเป็นชาวพุทธเราก็คือเหมือนกับวัดกับโบสถ์อะไรอย่างนี้นะคะ ที่มารวมทำกิจกรรมทางความเชื่ออะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะถูกล้อมรอบไปด้วยภูเขาหินนะคะ เนาะ ทุกคนดูนะคะ สวยงามแล้วก็เก่าแก่มากๆเลยนะคะ ทุกคนดูด้านโน้นนะคะ นี่นะ ถ้าเป็นชาวพุทธของเราก็คือในส่วนหินตรงนี้นะคะ ก็คือจะเปรียบเสมือนโบสถ์เนาะ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยกำแพงวัดนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ล้อมรอบไปด้วยภูเขาหิน คนที่นี่เขาก็ 800 ล้านปีนานมาแล้วนะ ก็คือเป็นความเชื่อของเขาน่ะ เหมือนที่ยึดเหนี่ยวจิตใจว่าตรงนี้นะ ฉันนับถือของฉันตรงนี้ ถ้าเป็นชาวพุทธเราก็นับถือพระพุทธเจ้าใช่ไหม แล้วก็ร่วมทำกิจกรรมไปทำกิจกรรมทางความเชื่อทางศาสนาที่วัดอะไร แต่เขาก็จะมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับความเชื่อกันที่นี่แล้วก็บริเวณนี้นะคะ 800 ล้านปีที่แล้วค่ะ ไม่ใช่อายุน้อยๆนะคะ เราเกิดมาแล้วกี่ชาติก็ไม่รู้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พอลลี่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งทางด้านขวามือให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย และพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเราจะพาไปที่ไหนกันอีกนะ